เฮ้ย
หนุมานไชโย รุ่นฉลองศาลาปี 47 ครับ ลูกพระพรายฆ่าไม่ตายเมื่อกายต้องลม ใต้ฐานนี่ก็จะเป็นอุดผงต่อโค้ดนะครับ เนี่ยครับ ผงต่อโค้ด ประมาณนี้กัน แต่รายละเอียดผมจะถ่ายในภาพ อันนี้จะเน้นเป็นคลิปแบบ ให้ได้เห็น ประมาณนี้ เห็นรูปร่าง เห็นอะไรเงี้ยครับ
เยอะมาก
นะครับ แล้วข้อมูลรายละเอียดนะ
เยอะมาก
เดี๋ยวจะลงไว้ในใต้คลิปเพื่อได้ศึกษาร่วมกันอีกทีนะครับผม จะไม่ได้ทำคลิปยาวมากฮะก็จะ
เยอะมาก
เน้นอยู่ประมาณทั้ง1นาทีอะไรเงี้ยครับ
เออเยอะมาก
ข้อมูลก็มาอ่านเอาอีกทีนะครับผม ลูกพระพายฆ่าไม่ตายเมื่อกายต้องลม ครับผม
เหนื่อยมาก